ขอให้โชคดีก็ส่งมาให้ทำบริจาคหลังคาด้วยนะคะ
สาธุ สาธุสาธุครับวัดเต่าทองฮะ
ค่ะ
วัดเต่าทอง
วัดเต่าทองตำบล
สกา
สการอำเภอ
อำเภอสังขะ
สังขะ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้มีต้นตะเคียนทองเกิดที่นั่น
ใช่ครับ
เราต้องเดินทางไปที่นั่น เพราะท่านเป็นพี่กับน้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
ไม่น่า
เป็นพี่กับน้องกันพี่น้องก็เลยพี่มาตามน้องน้องมาตามที่
ครับ
ให้มาเยี่ยมเฉยๆแต่ไม่ต้องดึงไปดึงมามันหนัก
ครับครับ
สงสารคนสงสารผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
มาร้องขอบอกว่าจะเอาเงินมาช่วยพระอาจารย์ แล้วก็จะมาขอเงินกับพระอาจารย์ด้วยโยมงง
ครับ
จะเอามาทำบุญกับพระอาจารย์ก่อนแล้วจะรวบรวมปัจจัยแล้วจะมาทำ
ครับ
แล้วก็ส่วนเลขที่บัญชีเดี๋ยวรอติดตามทางขุมทรัพย์พญานาคอีกครั้งหนึ่งได้ร่วมกันสร้างวัดทั้งสองที่ให้เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าแม่ตะเคียนทองท่านจะสร้างวัดจำนวน 99 แต่ว่าถ้าอยากให้ไปคู่กันมาเอาไปที่นี่สักต้นอาจจะต้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้
ครับสาธุ
ให้ได้ทุกต้น
เดี๋ยวจะมาขออนุญาตหลวงพ่อ
ได้เลยเดี๋ยวอาตมาจะเป็นคนให้จะถวายวัดแต่ละวัดวัดละหนึ่งต้น วัดละหนึ่งต้นให้เลือกเอาเลยใครมาก่อนได้ก่อนใครมาหลังเสียเปรียบ โอเคเนาะดีใจ
สา
อนุโมทนาบุญและเจริญพรขอบคุณญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ครับ
ให้ญาติโยมสาธุชนจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนมั่งคั่งมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีรวยวันรวยคืนรวยเดือนรวยปีรวยเดี๋ยวนี้รวยวินาทีนี้จัตโรธรรมาวัฒนติท่านดำริสิ่งใดในสังขารจอมพิภพทั่วโลกาสถาพรสุขสปอขอให้พรทั้งสี่ติดตามไปสาธุโขโบธราภายชื่นอายุยืน100 ปีเป็นที่หมายวันนาผิวผุดผ่องสุขใดมีความสุขกายสุขใจสุขสุขชื่นสุขสุดยอดตลอดกาลร่ำร่ำรวยรวยสวยสวยหล่อๆทุกคนทุกท่านด้วยเทิน
สาธุ เลขที่309
บ้านเลขที่นะไม่ใช่บ้านเลขที่เลขที่ออกก็ไม่ได้ว่านะ เลขที่ออก
เลขที่ออก
บ้านเลขที่
409
409เลขที่ออกบ้านเลขที่409แต่ไม่ได้บอกเลขบอกหวยนะ
ไม่ได้บอกเลขบอกหวยนะไม่ได้บอกไม่ได้บอกนะคุณผู้ชม
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก แต่บอกเป็นตัวเลขเพราะอะไรเพราะบ้านเลขที่เนี่ยกำลังไปดำเนินการขอไม่ใช่ไม่คนละใบครับ
คนละใบ
เดี๋ยวเนี่ยกำลังไปดำเนินการขอใช้พื้นที่เนี่ยบ้านเลขที่ กำลังกรอกข้อมูลแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านยังไม่เซ็นว่าจะให้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เซ็นให้แต่เซ็นไม่ได้มันข้ามเขต
ข้ามเขตเนาะผู้ใหญ่
ตาย พระอาจารย์ก็เลย จมน้ำ
อืม
คออยู่เท่านี้แหละ จะตาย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 แล้วอาตมาก็เลยบอกว่าขอชีวิตจะมาสร้างวัดถวายตรงนี้
โอ
ที่นี่จะดึงไฟเข้ามาจะดึงความเจริญเข้ามา
้
คุยกับปู่บอกว่าที่นี่จะราคาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ที่ราคาที่นี่จะประเมินค่าไม่ได้ พระอาจารย์พูดถึงขนาดนั้น เคยเล่าให้พ่อฟังก็ไม่เชื่อเล่าให้แม่ฟังก็เชื่อ
อืม
เล่าให้ใครฟังก็ไม่เชื่อ แต่ทุกคนกำลังจะเชื่ออาตมาทั่วโลก
ได้มาทำโรงงานน้ำดื่มได้สบายเลย
เพราะมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ
มันเป็นน้ำก้อย
ครับ
ของแท้
ผู้ใหญ่
และตอนนั้นคือเรื่องราวของป.3
ไปมาทำโรงงานน้ำดื่มได้สบาย
มัน
ที่เดินข้ามมาเนี่ย
น้ำไหลเป็นน้ำก้อย
แล้วก็ฝันน่ะ ฉะนั้นทุกอย่างอาตมาเห็นในนิมิตแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทาง แม้แต่สิ่งที่ยังไม่มาเช่น ไฟฟ้า แต่ว่าอาตมามองเห็นแล้ว
เห็นหมดแล้วอาจารย์อืม
เห็นแล้ว และจะมาแน่นอนประปาก็ยังจะมา ทุกอย่างจะมาแต่ว่าตอนนี้ขอเอาเงินมาก่อน
อ๋อ
เนาะถือ
สาธุสาธุ
ไปไว้ที่กุฏิอาจารย์นะเดี๋ยวสอง
มาเลย
ครับ
ก้อนนี้เดี๋ยว โกถือไป
เป็นเป็นอะไรนะครับเป็น
แม่ตะเคียน
ไม้เนี่ยกลาย
คือ
ทอง
ไม้เป็น
เป็น
ทราย
หินแล้วเป็นหินเลยโอ้หินตัวนี้
หินเลยเนี่ย กลายเป็นหินเลย
โอ้เป็นหินจริงๆนะ
มันแก่น
แก่นเนาะเป็น
ทรายนี่จะมีสองอย่างโยม
เออ
เป็นหินเลยตัวเนี่ย
ทรายที่ใช้ปกติทั่วไป
ไม่ใช่มีตัวเลขด้วยตัวเนี่ย
เรียกว่า
ไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะหาได้จังได๋เดี๋ยวดิ
ทรายละเอียดกับทรายหยาบ
เออนี่ เห็นหมดอีหลีตัวเนาะ
ที่ใ
แมนบอก
เอ้า
ช้งานได้
ไม่รู้แหละ
นั่นน่ะ ตัวไหนวะ
แต่อันนี้เขาเรียกว่าทรายขี้เป็ด
ลองดูดิ
อืม
เนี่ย
แล้วแต่คุณผู้ชมชมดูนะครับตะเคียนกลายเป็นหิน
ไม่เนี่ย
เออ
อุ้ยตัวไหนวะ
อันนี้เขาเรียกว่าทรายขี้เป็ด
แล้วดูว่ากี่พันปีนี่
เพราะว่าทรายขี้เป็ดมัน
กี่พันปีเนาะดูโอ
เหมือนว่าใช้งานไม่ได้
้ สุดยอดจริงๆนะ
แข็งเปียกเลย
แข็งปักเลยเนี่ย
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ยโอ้เป็นหินจริงๆด้วย
เนี่ยได้เวลานั้นใครมาจะได้ชมได้รู้
ครับโอ้
ภูเขาทราย
ครับ
ท่านอาจารย์ มาจาก
ครับคุณผู้ชมครับนี่พาคุณผู้ชมมา
หัวหน้า เขาอยู่เพิ่นขึ้นมาเขาบ่ได้เอิ้นเชิญเพิ่น
นะครับ
ไปนำเฮาฮอดบ้านอีกดูนี่
นะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรบอกแล้วไปอยู่ที่กุฏิอาจารย์
โอ้ยบ่แม่นนำไปฮอดบ้านนี่งานเขา
ไม่ได้พาไปบ้านพามาที่กุฏิอาจารย์นี่แหละ
บ่มีอันเพิ่นว่าบ่ได้อัญเชิญเพิ่นขึ้นมาแล้วไปนำเหยียบคอฮอดบ้านบ่ไหว
ไม่ล่ะ
กล่าวไปครับไม่กล้าเนาะ ไปถึงบ้านเอาไปตามอีหลีได้ครับนี่
เอาไปบ้านไม่ได้
เอาไปบ้านมาได้นะ
ไว้ที่กุฏิอาจารย์จะได้ เวลาเข้ามาถ่ายทำจะได้ก็รู้ว่า
เป็นพื้นที่ประมาณกี่ไร่นะเนี่ย32บ่
30 ไร่แม่นบ่ครับมัน30 ไร่บ่ที่เป็นคน
32 ไร่บ่ รวมตรงนี้ด้วยมั้ง
32ครับ 32
32 32ประกาศ32อ่ะ ครบตัวนี่พอดีเลย
คือออก32กับบ่แน่ได้วันนี้
โอ้ยยังว่าเลยนี่ โฉนด32 ไร่นะครับคุณผู้ชมครับ เช่าเดือนละ10,000โอ้ โหสู้มากเลยวันนี้ เดี๋ยวตามไปดู ป่า แต่ก่อนเป็นป่าเลยใช่ไหมพี่ ป่าเป็นป่าเลยใช่ไหมตัวนี้ แต่ก่อน
เป็นสวนเขานี่แหละเป็นสวนแล้วก็
โอ้โห
โครงการมาโครงการหนึ่งโครงการสองอันนี้โครงการสามแล้วนี่ครับ
โครงการ3
ครับ
นี่คือกุฏิหลวงพ่อใช่ไหม
ครับเพิ่งสร้าง
เพิ่งสร้าง
ก็ แห่ช้างออกมาตั้งแต่นู่นแหละสติ๊กนู่นเลย
โอ้ แต่ก่อนท่าน อยู่ที่ไหนครับ หลวงพ่อ
ก่อนอยู่วัดวาปีครับ
วาปี
อยู่อำเภอวาปีแต่ว่าวัดไหนผมก็ไม่รู้นะ
นี่ครับ
วางไว้นี่นะ
ถึง
เวลานั้นอาจารย์จะได้แนะนำให้เขารู้ว่าเนี่ย
นี่แหละครับ กุฏิพระอาจารย์เนี่ย
กี่ปีคิดดู
นอนอย่างนี้นอนกลางดินกินกลางทรายผ้าสบายสบาย
นี่เป็นกุฏิพระอาจารย์
นี่ฮะ
ไม่ต้องมีอะไรครับไม่จำเป็นครับอย่างอื่นไม่จำเป็นครับมีน้ำกินก็พอ
ถ้าใค รไม่มีกระท่อมก็มายกของพระอาจารย์ไปได้นะนี่ <laughs> ยกไปได้ง่ายอยู่นี่
ยกได้ยกได้
ครับ
โอ้นี่ฮะ
ของพระอาจารย์อยู่ง่ายนะครับผมทำง่ายนะครับผมท่านก็ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ
อยู่ง่ายครับเนี่ย
แต่ที่นี่เอกสารต่างๆปริ้นที่นี่
ครับ
เครื่อง
เป็นที่นี่หมด
แล้วก็พระอาจารย์ใช้ไฟที่ไหนเนี่ย
ไฟพลังโซลาร์เซลล์
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะ
นี่พลังโซลาร์เซลล์อยู่นี่
อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมน้อยๆนะ
เอกสารอะไรต่างๆที่นี่หมดเลย ทุกอย่างอยู่นี่หมดเลย
แสดงพระอาจารย์อยู่แบบสบายๆแล้วตอน
ใจใจบุญนะครับ
สบายสบายแต่คนมาวุ่นวายกับพระตอนนี้นักข่าวก็มาวุ่นวายคน
คืน
บริจาคได้นะครับ
ทุกคนมาวุ่นวาย
โทรมาโดยตรงเลยเดี๋ยวผม
อ๋อมาวุ่นวายเยอะมากเลยพระอาจารย์ไม่ได้หลับได้นอน
มาเยอะมาก
ขอเบอร์พระอาจารย์
รำคาญแล้วนี่จะหนีเข้าป่าเข้าไปลึกกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้เข้าป่าก็จะตามไป
โอ้ยจะ ตอนนี้มันวุ่นวายไงจะไปสร้างกระท่อมเถียงนาน้อยตรงนั้นอีกน่ะ
โอ
นู่น้น่ะตรงป่ายูคานู่นน่ะ
แล้วพระอาจารย์ตอนดึกๆนี่เคยมีเสียงมีอะไรไหมตอนดึกๆพูดถึง
ไม่มี
ไม่มีเงียบ
ส่วนมากจะเป็นนิมิตมากกว่า
นิมิตมากกว่า
แล้วที่นี่มีหมดเลยนะเนี่ยอันนี้กระทะเนื้อย่างเกาหลี
อืม
ประมาณ10 เตา
โอ้
เนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ย
โอ้
เรียงกันไว้แล้วตอนเย็นๆจะมีเด็กๆมากิน
อืม
เด็กๆมากินแล้วก็มีอาหารการกินที่นี่เยอะ
โอ
ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังกินเข้าไป
้ อืม
กินจนท้องแตกตายก็ได้
อืม
เยอะกับข้าว คอมเมนต์บ้าง
ครับอันนี้ก็
สาธุเลยสาธุครับสาธุ
ครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ ทางกำลังจะพัฒนาเป็นสถานที่
เนี่ยต้องใช้งบเยอะ
ตะเคียนทองร้อยๆต้นนะแล้วก็ เป็นที่ขึ้นของปู่ศรีสุโธด้วยที่นี่นะครับ
ก็ไม่ได้นั่นกันหรอกอาจารย์ ทางนี้เขาทาง คุณทรัพย์พญานาคเขาก็โทรหาผมว่า
พญานาค
อืม โอ้ขึ้นแล้วต้นเหรอ
ขึ้นแล้วจริงๆดูนะดู
อืม
บังไฟพญานาค
สามคนเลย
โอ้
บังไฟพญานาคกำลังขึ้น เอาชี้นิ้วขึ้นไปชี้นิ้วขึ้นไป
นี่ฮะคุณผู้ชมเนี่ยนี่ต้นตะเคียน
ชี้นิ้วขึ้นไป
ไม่ใช่แค่ต้นเดียวยังอยู่อีกเต็มที่เต็ม
ยังอยู่เยอะ
เยอะมากเลยไม่น่าเชื่อแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลักดาบมาลักดาบไว้มาลักดาบไว้ กินได้กินได้กินได้เมาเลยที่ซื้อดอกมาเอาโลดลูก เอาไปเอาของมาปะ
ใช้ได้ลงจากเฟซละบัด
นี่จดมาแล้วอ๋อนั่นนึกว่าได้เลข
ไม่ได้เลขได้แล้วท่านให้ตั้งแต่วันแรกแล้วนี่ไง
ตัวไหนครับ อ๋อดูคนนี้เลยครับคนที่จะแบ่งปัน
ขอบคุณนี่อันไหนอีกเนี่ยของ
ไหน ซื้อตั้งแต่วันแรกเลย
หมดแล้วครับ
ไม่ใช่นี่
ไม่มีแล้ว
ตัวไหนฮะ
ไม่เอาไม่เอาแต่ตัวนี้ฉันให้แล้ว
เอาตัวแรกนะ
ไหน
ตัวนี้ตัวไหนโชว์
โอ้นั่น โชว์อันลอตเตอรี่นะ
ให้ดูทั้งหมดเลยก็ได้
จะกินน้ำก่อนไหมล่ะ
เอาแต่ละใบเลย
ตัวไหนอันแรกนะบอก
โอ้เนี่ยโอ้เลขสวยเนี่ย
เนี่ยแหละวันแรกท่านให้เนี่ยเอาดูนี่ก่อนนะคะ
7 2 บ่ใส่บ้าง
อันนี้อันแรก
นี่วันนี้จ้ะ
772
อั
27
นแรกเลยใช่ไหม
4 427
จ้าวันที่ต่องวดเลยค่ะพอเลขออกวันที่ 16มาท่านก็ให้เลยค่ะ
เอาแล้วก็อันนี้ ขี้ออก เอา
เดี๋ยวผม
27 27
เดี๋ยวขอดูทางนู้นหน่อย
เอาน่ะมีแต่27จ้ะ
27หมดเลยบ่
จ้า
27กับ07
อันนี้เลข 07
อืม ได้ยังไงครับได้มาแบบไหนครับเนี่ย
ได้มาจากโชคนี่แหละงวดที่แล้วก็ได้เยอะอยู่ค่ะ
ต้น งวดที่แล้วได้เยอะบ่
ได้เยอะอยู่ค่ะ
งวดนี้ก็ได้อีกแล้ว
ได้ตัวนี้แหละค่ะ
โอ้
ท่านให้ตัวนี้แหละบอกประชาชนซื้อเลยจ้ะได้แล้วก็ให้มา
ท่าน ให้ งวดที่แล้วถูกเป็น เยอะ
ก็หลักแสนนู่นแหละค่ะ
หลักแสน
จ้ะ
คุณพี่มาอยู่ไหนครับเนี่ย
27 27
ก็อยู่สตึกนี่
ผู้ใหญ่ได้
อยู่สตึก
แหละจ้ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์อะไรไว้
827
นี่แหละ
827 โอ้เลขสวย
เรียบร้อย หรือวรพันธ์ได้เลย
เอาเหมือน
มันเหมือนกันค่ะให้ขายใครหาไม่ได้ก็
เหมือนกันเนาะ
27
เอาตัวท้ายมันก็ได้นะคะ
อืม
ถ้าถูกแล้วก็ขอให้มา
มีใครลงไปนู่นยัง
ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยทำหลังคาทำเสาให้ท่านอยู่นะคะ
ไปถ่ายยัง ไปถ่ายมาเลยใช่ไหม นี้ว่าไปเห็นอะไรนะ
เห็นแล้วอาจารย์ว่า99ต้นด้วยเนาะ
จ้าจ้า
เยอะมาก
แต่เป็นปลา
ผมยังไม่
จ้า
99 ต้น
ลงเลย
นั่นแหละ
ถ้าเป็นปลา
ตั้งแต่
ถ้าเป็น
น่าจะตัวขนาดนี้แหละ
อย่างนี้จริงๆ
วันที่
ถ้าเป็นปลาก็ตัวใหญ่พอสมควร
ก็
แต่ตรงนี้เขาเรียกต้นอะไรครับตรงนี้ลำน้ำคลองหรืออะไรเขาเรียกตรงนี้เรียกจริงๆเขาเรียกอะไรนะฮะ
โอ้ยมัน คนมันพูดหลายผมมันเป๋เลยไปมาเลยมันเอาไม่ได้
บ้านเราก็เรียกของอะไร
คลองอะไรตัวนี้ฮะ
ยกตัวเดียวนะบอกหลวงพี่เลยว่ายกตัวเดียวเลย
ไม่เคยมาแล้วนี่ถ้าแม่ตะเคียนไม่ขึ้นมาก็ไม่รู้เลย
ชุดเดียวอะนะ
ไม่รู้แต่ก่อนเป็นป่าเลยใช่ไหม
มันอั้นก็ให้มันอั้นไปนะ
แต่จอนมันเป็นลำน้ำมูลนะเป็นลำน้ำมูล
โอ้ลำน้ำมูลอ๋อ ลำน้ำชีและลำน้ำมูล
ลำน้ำมูลสตึกจ้า
ลำน้ำมูล ลำน้ำมูล
น้ำมูลอำเภอสตึกนั่นแหละค่ะ
ครับแล้วหลวงพ่อท่านบอก
ไ
ไปสัมภาษณ์
ว่าจะ
ปเอกแล้วไปพ้นเอกแล้ว
นะเพื่อนเนี่ยเพื่อน
สาธุสาธุครับผม
จ้า ใช่